สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ วันนี้เป็นการพยากรณ์ดวงรายปักษ์คุมเนื้อหาแต่วันที่ 16 ธันวาคมถึง 31 ธันวาคม 2566 นะคะ เรามาเช็คดวงท้ายปีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ดวงเฮงท้ายปีนะคะ ของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุน จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างจากไพ่คู่บุญนะคะ ไพ่คู่บุญ ไพ่คู่บุญนะคะ ที่อาจารย์จะเปิดให้ท่านนะคะพลังงานไพ่คู่บุญค่ะ จะบอกเรื่องราวอะไรกับชาวราศีเมถุนบ้างนะคะ ขึ้นมา2ใบอาจารย์เปิด2ใบเลยนะคะ พลังงานตัวตนท่านเนี่ยได้ไพ่สิ่งที่เติมเต็มนะคะ แล้วก็ ไพ่ขยายในตำแหน่งการเงินเป็นสมปรารถนานะคะ เพราะฉะนั้น ชาวราศีเมถุนนะคะ ท่านเนี่ย จะมีอะไรเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นในชีวิต ชีวิตไม่หยุดนิ่งนั่นแหละ ชีวิต active มีชีวิตชีวา มีสิ่งที่จะ หา ไอเดียใหม่ๆทำโน่นทำนี่อยู่ตลอดเวลานะฮะเมถุน ท่านแบบ คิดจะสร้างตัวเองให้รวยยิ่งขึ้น คิดจะทำยังไงให้ออกดอกออกผลมากยิ่งขึ้น ทำยังไงให้ตัวเองยังมี อำนาจมีพลังบารมี มีคนให้การสนับสนุน มีคนให้การยอมรับ นั่นคือสิ่งที่ ชาวเมถุนคิดจะทำ ซึ่งท่านก็ทำสำเร็จนะคะ แล้วก็ในตำแหน่งการเงินว้าว สมปรารถนาเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นเงินก็หลั่งไหลมาเทมาน่ะ เราเห็นไหมคะว่าเป็นรูปปลา ปลาในทางฮวงจุ้ยคือเงินคือโชคลาภนะ ท่านจึงได้รับโชคลาภก้อนใหญ่ เงินก้อนใหญ่เข้ามาสมปรารถนาอย่างแน่นอนค่ะสำหรับเมถุนพลังงานไพ่การสื่อสารการคอนแทคการติดต่อ การสังคมนะฮะท่านได้ไพ่ บอกว่ายังไง กำเนิดนะคะอาจจะแปลว่ามีอะไรเข้ามาหาท่านในเรื่องของโชคลาภหรือเรื่องของโอกาสก็ได้นะ กำเนิดสิ่งใหม่ๆเป็นรูปทารกเนาะ หรือถ้าใครปรารถนาการตั้งครรภ์ตั้งครรภ์นะคะไพ่ใบนี้ หรือท่านมีเกณฑ์ มีลูกค้าหน้าใหม่ๆเกิดขึ้นได้มีการคอนแทค เข้ามาเยอะมีการสื่อสารการติดต่อลูกค้าเข้ามาเยอะก็ได้นะในความหมายกำเนิดจึงแปลว่าเกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้นสำหรับชาวเมถุนนั่นเองนะคะในตำแหน่งบ้านที่อยู่อาศัยภพพันธุ ว้าวอภิมหาเศรษฐี เห็นไพ่วันนี้อาจารย์ขนลุกเลยเมถุนร่ำรวยแน่นอน71มหาเศรษฐีค่ะ ท่านจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีและบ้านท่านเนี่ย มีเทพแห่งความร่ำรวยชัยสิงเอี้ยก็ได้นะเทพแห่งความมั่งคั่งนะ คุ้มครองบ้านหลังนี้นะคะคุ้มครองบ้านหลังนี้ให้อยู่เย็นเป็นสุขให้ ร่ำรวยมั่งคั่งเป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีนั่นเอง ส่งท้ายทีปังมากๆส่งท้ายปีนะคะชาวเมถุนปังมากๆอ่ะพลังงานไพ่ใบถัดไปนะคะ ท่านอาจจะมีเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นกระทันหัน นะคะ ในตำแหน่งบุตตะนะคะอาจจะแปลว่ามีเกณฑ์อยู่ๆก็โชคลาภก้อนใหญ่เข้ามากระทันหันแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็ได้ หรือมีเกณฑ์ที่จะ มีเรื่องเซอร์ไพรส์นะคะกระทันหันในเรื่องอยู่ๆคนรักซื้อเพราะขยายไพ่ที่ดีอยู่เนาะ ซื้อแหวนเพชรให้อย่างเงี้ยท่านได้โชคกระทันหันได้รับอะไรแบบไม่คาดคิดคาดฝันหรือบางท่านแบบคอยเรื่องลูกมีลูกยากก็มีแบบกระทันหันขึ้นมาอยู่ด้วยค่ะ ตั้งครรภ์อย่างเงี้ยก็ได้นะคะมันเป็นเรื่องกระทันหันแต่เป็นเรื่องที่ดีค่ะพลังงานไพ่ใบถัดไป ตอบแทนบุญคุณนะคะเพราะฉะนั้นในตำแหน่งอริจึงไม่มีค่ะ ท่านเคยมีศัตรูศัตรูก็จะกลับมาแบบ สวามิภักดิ์ เป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพกับท่านนะคะตอบแทนบุญคุณเพราะท่านเป็นคนดีอ่ะนะมีแต่คนที่จะเข้ามาแบบสู่ฮก สวามิภักดิ์กับเราเป็นมิตรภาพกับเราให้การยอมรับนับถือชาวเมถุนนั่นเองนะคะ ต่อไปในตำแหน่งคู่ครองคนรักนะคะ ตำแหน่งคู่ครองคนรักท่านได้ไพ่ ความเสี่ยงสูงก็ อาจจะมองระหว่างเรื่องของความขัดแย้งไว้บ้าง นะคะยืนขาข้างเดียวอ่ะ อาจจะเกิดความไม่มั่นคงเกิด คำพูดคำจาที่แบบ มีปัญหาต่อกันเพราะฉะนั้นระวังเรื่องของอารมณ์ระวังเรื่องของคำพูด อะไรที่มันสุ่มเสี่ยงทำให้อีกฝ่ายต้องเจ็บช้ำน้ำใจก็ต้องพยายามรักษาน้ำใจหลีกเลี่ยงคำพูดที่ เสียดแทงใจกันนะคะต้องหลีกเลี่ยงเนาะอาจารย์ก็แปลตามหน้าไพ่ได้ประมาณนี้แต่มันก็ไม่ได้มีไพ่ไปไหนว่าถึงขั้นเลิกกันแค่ไพ่เขาเตือนนะคะความเสี่ยงสูง หรือถ้าเป็นหุ้นส่วน ทำธุรกิจหุ้นส่วน นะหรือลูกค้าเนี่ยบางครั้งที่เป็นเรื่องสำคัญเนี่ย เอกสารข้อมูลตัวเลขบัญชีเนี่ยต้องรอบคอบนะคะจะไว้ใจใครจนเกินไปก็ไม่ได้ไพ่ใบนี้นะคะแต่ถ้าคนรักคู่รักก็แค่อารมณ์ความขุ่นมัวที่มีต่อกันน่ะต้องระวังแค่นั้นเองนะคะในตำแหน่งสุขภาพแข็งแรงค่ะเป็นไพ่ผู้มีอำนาจวาสนาเนาะเป็นไพ่แห่งความเข้มแข็งเป็น ภาพสยายปีกเนี่ยคือเทวดากลางปีกออกปกป้องนะคะจะไม่มีอะไรร้ายแรงค่ะในตำแหน่งสุภาเนี่ยเป็นไพ่ เหมือนทุบ หม้อ แล้วก็เงินอยู่ในนี้หรือสิ่งของในนี้มันรั่วออกมา คือไพ่ใบนี้จะแปลว่า ถ้าในตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ระวังเรื่องของความขัดแย้งความไม่เข้าใจกันไว้บ้างก็ดี นะคะเพราะฉะนั้นไพ่อย่างเงี้ยในตำแหน่ง การพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ท่านจะต้องรอบคอบและระมัดระวังให้มากที่สุด อะไรที่ มันเป็นสิ่งที่พูดออกไปทำออกไปแล้วมันขัดใจก็หลีกเลี่ยงนะคะ จะได้ไม่มีปัญหานะคะในตำแหน่งหัวหน้าเจ้านายเนาะ ในตำแหน่งการงานเป็นไง การงานเป็นไพ่วางแผน ท่านอาจจะมีคนช่วยเหลือเกื้อกูลในเรื่องของการออกแบบความคิดอะไรอยู่บ้าง การงานจึงมีการวางแผนที่รัดกุมในการที่จะทำอะไรแล้วมัน ได้ผลประโยชน์คุ้มค่า คุ้มราคาอะไรอย่างเงี้ยนะ ชาวเมถุนก็สามารถที่จัดการได้นะในตำแหน่งโชคลาภอาจจะได้จาก เด็กก็ได้นะคะไพ่ใบนี้อาจารย์มองได้จากเด็กแต่ ไพ่บอกว่าได้อย่างเสียอย่างเพราะฉะนั้นอาจจะได้ไม่ได้เต็มที่ นะ ได้ไม่ได้มากมายเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วรายได้จะมาจากการทำงานซะละมากกว่าเนาะ พลังงานสรุปค่ะเป็นไพ่เทวดาสยายปีกอีกแล้วแต่แปลว่าคิดอยู่ เหมือนชาวเมถุนกำลังวางแผนความคิดอยากที่จะเดินทางไปไหนไหมแต่ไปไม่ไปดีอะไรประมาณนี้แต่จริงแล้วท่านไปได้ค่ะนะท่านไปได้เดินทางยังปลอดภัยยังได้รับความสำเร็จนะคะเพราะตัวตนท่านยังเป็นไพ่ สิ่งเติมเต็มและสมปรารถนานะคะอยู่นะเพราะฉะนั้นท่านก็ย่อมที่จะได้ ในสิ่งที่ต้องการอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าท่านจะคิดอะไรอยู่ทำอะไรก็สามารถสำเร็จนะคะ สามารถสำเร็จเป็น ความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่ร่ำรวยได้โดยเฉพาะร่ำรวยจาก การทำมาหากินเนี่ยวางแผนอภิมหาเศรษฐีนะชาวเมถุนท่านเป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีได้อย่างแน่นอนขอให้โชคดีนะคะโอเคเรามาต่อด้วยไพ่ทาโรต์นะคะ ไพ่ทาโร่ทารอตเนาะ ท่านในไพ่ Chariot ความเข้มแข็งการเดินทาง นะได้รับความสำเร็จ หรือบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ซื้อรถป้ายแดงก็ได้6เหรียญมีเรื่องของเงินเรื่องของโชคลาภเข้ามาหรือเป็นเรื่องของคนรักเก่ากลับมาได้ด้วยนะคะสิ่งเก่าๆรักเก่าเพื่อนเก่ากลับมาคืนดีกลับมาปรับความเข้าใจกันเลเวอร์กลับมารักกันมากยิ่งขึ้นท่านก็จะสมปรารถนาในสิ่งที่คิดที่ฝันไพ่7ถ้วย1ดาบชัยชนะความสำเร็จด้วยความมุ่งมั่นด้วยความสามารถ ด้วยความที่เป็นคนมีความรับผิดชอบนะ10ไม้ของชาวเมถุนนะกงล้อมีโชคลาภลอยอยู่นี่เห็นไหมWheel of Fortune ขึ้นมานะคะท่านก็ยังมี ลาภลอยเข้ามาได้แล้วก็เป็นไพ่10ดาบนะคะ10ดาบเนี่ย จะแปลว่าจบปัญหานะคะในสิ่งที่มีประเด็นปัญหาก็จะคลี่คลาย The Hermit นะปรับความเข้าใจกันได้เรื่องงานลูกค้าเก่าที่หายหน้าหายตาไปอยู่ๆก็กลับมาหรือรักเก่าแฟนเก่าเนาะ ที่เลิกกันไปก็กลับมาอีกนั่นแหละค่ะนะดวงของชาวเมถุนจึงเป็นเรื่องของสิ่งเก่าๆรักเก่าเพื่อนเก่านะกลับมาคืนดีขอปรับความเข้าใจขอเป็นมิตรภาพกันใหม่ขอ ความรักเริ่มต้นกันใหม่อุ่นรักกันมากยิ่งขึ้นจริงๆกลับมาเที่ยวนี้เขาอาจจะเหมือนกับให้คำเนี่ย ปฏิญาณไม่ว่ารักนั้นจะเพศเดียวกันหรือรัก ชายหญิง หญิงหญิงชายชายได้ทั้งนั้นนะที่เห็นนะ ก็จะรักมากยิ่งขึ้นจริงๆบางท่านก็ คุยกับชาวต่างชาติเนาะไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาประเทศไหนก็ได้ญี่ปุ่นเกาหลีได้หมดละค่ะก็สมหวังเขาจะเดินทางไพ่ The Hermit เดินทางมาหาท่านอย่างแน่นอนนะใครอยู่ทางไกลก็จะได้เจอกันนะหรือท่านมีเกณฑ์เดินทางไปหาเขาก็ได้นะ เฉลิมฉลอง ส่งท้ายปีเก่าวันคริสต์มาสเนี่ย กับคนรักก็ได้ด้วยนะถือว่าปังมากๆนะคะ ตำแหน่งการงานก็เด่นเนาะ10ไม้นี่งานเยอะงานเข้ามาเยอะงานเข้ามาเยอะเงินก็เยอะตามมานั่นแหละ6เหรียญเพราะว่าเขาเชื่อในความสามารถของท่านไงนะเขาเชื่อเขาศรัทธาลูกค้าเชื่อศรัทธานะผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเนี่ยก็ยังเป็นตำแหน่งผู้ใหญ่ด้วยนะคะไพ่ Lovers 10ไม้1ไม้ท่านจึงโดดเด่นเพราะอะไรล่ะเพราะท่านเป็นคนเก่งมีความรับผิดชอบท่าน มีความสามารถมีความรู้นะคะและท่านมีความ คิดสร้างสรรค์นะคะไพ่เจ็ดถ้วยโปรเจกต์ใหม่ๆงานใหม่ๆทำให้มันดึงดูดลูกค้าเข้ามาเยอะท่านจึงเป็นที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่ของหัวหน้าเจ้านาย หรือถ้าท่านเป็นเจ้าของธุรกิจเอง ธุรกิจท่านก็ปังและเฟื่องฟูมากๆลูกค้าให้การแบบยอมรับในสินค้าในงานของท่านนั่นเองนะคะไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรสุขภาพร่างกายดีวันดีคืนใครเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ดีขึ้นนะคะรักษาได้ และท่านอาจจะมีเกณฑ์ซ่อมแซมบางส่วนของบ้าน นะคะอาจารย์มองโซนหลังบ้านอาจจะซ่อมประตู หน้าต่างหรืออะไรบางอย่างมีเกณฑ์แบบนั้นอยู่แต่ไม่ต้องห่วงค่ะเราปรับอะไรที่มันชำรุดทำแล้วมันดีขึ้นฮวงจุ้ยดีเงินไหลเข้ามาตลอด นั่นคือสิ่งที่จะบอกที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของการปรับปรุงฮวงจุ้ยบ้านที่อาจารย์มองเห็นอาจารย์เคยพูดไปนะฮะ แน่นอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คุ้มครองดวงชะตาไพ่ The Hermit ท่านควรที่จะถวาย เทียนหลอดไฟให้กับวัดเพื่อเพิ่ม แสงสว่างในชีวิตท่านมากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น ท่านจะได้ประสบความสำเร็จร่ำรวยได้แบบรวดเร็วทันตานั่นเองนะคะก็ขอให้ชาวเมถุนและท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีมีความสุขเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ